ครับ สวัสดีครับ YouTube ทุกท่าน <coughs> ขอโทษนะครับ วันนี้ผมก็มีพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักหลวงพ่อจีน เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ พิมพ์แข็งมอนใหญ่นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มาให้ช่อง YouTube ได้ชมคลิปสั้นๆนะครับ ปิดตา แล้วก็จะเป็นแข็งม่อนใหญ่นะครับ เนื้อก็จะเป็นเม็ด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 นะครับเป็นเม็ดแดง เป็นเนื้อผงคลุกรักนะครับเอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ด้านล่างก็จะมีมันมีประหลอดขาวๆ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ ไม่ได้ อธิบายอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ชี้ตำหนินะครับผมก็ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เพียงมีก็เอามา ลงให้ ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เข้ามาดูในช่องผมก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องผมมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีเงินทองร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ